ล้อมใจลูกสีแดงทอง ของเรานอบนบบูชา แหล่งเรียนเลิศล้ำคุณค่า แม่ฟ้าหลวงรวมสัมพันธ์
มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงที่จังหวัดเชียงราย ได้จัดโครงการ How to Live and Learn on Campus สองพันสิบสี่ สำหรับนักศึกษาใหม่ชั้นปีที่หนึ่ง เพื่อให้คำแนะนำถึงวิธีการศึกษาและการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง
Got to learn how to study in the classroom and got to learn how to be a good student in the future. So welcome all of you again and have a good luck. Thank you.
มีการจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาฮาเฮ รวมถึงการจัดพิธีบายศรีสู่ขวัญและงานเลี้ยงขันโตก เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อรับขวัญนักศึกษาใหม่ในทุกสำนักวิชาที่ก้าวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ที่ต้องการสิ่งที่ดีงามสำหรับการปรับตัว ทั้งการเข้าศึกษาในสถานที่ใหม่ การมีเพื่อนใหม่ สังคมใหม่ และการใช้ชีวิตนักศึกษาในบ้านหลังใหม่ สำหรับการจัดพิธีบายศรีสู่ขวัญที่จัดขึ้นในแนวคิด มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงม่วนชื่น หมู่เฮาม่วนใจ ที่น้องจากแดนไกล สู่สายใยแดงทอง เป็นส่วนหนึ่งของโครงการสานสัมพันธ์ฉันพี่น้อง เพื่อสร้างความสามัคคีรักใคร่ให้กับนักศึกษาทุกชั้นปี รวมทั้งเพื่อสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของชาวล้านนา และยังเปิดโอกาสให้น้องใหม่ได้ทำกิจกรรมในทางสร้างสรรค์ร่วมกับผู้บริหาร อาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนักศึกษารุ่นพี่ ซึ่งได้มีการจัดงานรับขวัญกันมาอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่นักศึกษารุ่นแรกจนถึงนักศึกษารุ่นปัจจุบัน
ปลูกป่าสร้างคนมุ่งมั่นสืบพระปณิธานตลอดไป